สวัสดีพี่น้อง ผมวัฒนาเบาใหญ่ไทยสกล คนอีสานพลัดถิ่นหากินไกลบ้าน จนว่ามาฮอดเยอรมันพี่ละพี่น้องเอ้ย ได้เวลา อยู่เวลากินเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดสู่เบิ่งดอกมื้อนี้ เฮ็ดแล้วแล้วมากิน เอามากินสู่เบิ่งเอามากินอ่างพี่อ่างนอกมื้อนี้ <laughs> บ่ได้เฮ็ดอันนั้น อันน้ำยาขนมจีนพี่น้องน้ำยาอันกะทิ น้ำกะทิ มีปลาชิงช้าง ปลามาจากบ้านภูเก็ต ผักอีตูมาจากบ้านสกล เอื้อยฝากมาให้ นี่ละอันสุดท้ายนี่พี่น้องยังสดยังสดอยู่กับสิกินให้มันหมดนี่ละก็มีผักดอง ผักกาดดอง มะเขือ นี่กระเทียมที่ไปเก็บมื้อนี้ล่ะพี่น้องเก็บมาสดๆนี่ล่ะพี่น้องมากินเลย กระเทียม กินสดๆเอาเลยคักๆสลัด น้ำยากะทิลูกชิ้นพี่น้อง ลูกชิ้นปลา เต้าหู้ปลา โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่เป็นตาแซ่บอยู่บ่ได้กินจักเทื่อ บ่ได้กินโดนแล้วอัน น้ำกะทิพี่น้องอันนี้น้ำใส่กะทิ ก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิกินก็ต้อง เจริญอาหารก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ยยาดียาดียาเจริญอาหาร มามามาพี่น้อง เป๊กเป๊ก โอ้คัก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  โอ้ย มามามาพี่น้อง ยังไอทวนทวนอยู่ เป็นอะไรเป็นอะไรบาดว้ายไอทวนทวนอยู่พี่น้อง อืม เฮ็ดเองแซ่บเองนะพี่น้อง อืม ครับครับครับ พันตูเอื้อยฝากมาให้จากสกลพี่น้องแซ่บ กระเทียมกะ ไปเก็บเอง ไปเก็บมือเว้นนี่ละ เก็บมากกะกินเลย อืม โอ้คัก กินผักหลายๆพี่น้อง แนวหมักไปอีกตัว อืม อืมพี่น้องเบิ่งแน่ แซ่บมื้อนี้แซ่บคัก ผักสดๆพี่น้องเอ้ย สดจากป่า ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องที่ติดตามชม มื้อนี้กินขนมจีน น้ำยากะทิ ผักสดๆผักแกมาเองนี่ล่ะ บ่ได้ซื้อบ่ได้ หามาใส่ดอกเก็บเอง จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้กันไปด้นๆนะพี่น้องอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ วงการเดียวกันก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเนาะ